วันนี้เนาะเดี๋ยวไอจะให้ทายวันนี้เมืองไปโรงงานไอนะนี่คือความภาคภูมิใจเล็กๆนะครับถึงเราจะเป็นหุ้นส่วนเล็กๆ <laughs> นี่หุ้นส่วนใหญ่ <laughs> มาเกาะเขาอะนะคือใครจะสั่งเสื้อผมเด้อเสื้อคนกรุงเทพเหลานะครับสั่งได้เลยนะตอนนี้ผมสั่งผลิตแล้วที่ผ่านมาทำไมผมถึงไม่ทำเสื้อเนาะเพราะว่าผมรอรอวันที่โรงงานเนี่ยพร้อมผมจะได้ทำเสื้อคนกรุงเทพเหลาเนี่ยขาย <laughs> ไม่ได้แจกจ่ายเอาทุนคืนบ้าง
เครื่องเจาะโปโลครับตัวนี้ก็แพงหกหกแสนกันตอนนี้หกแสน
โอ้แค่นี้หกแสน
<laughs> ได้รถคันหนึ่งครับ
อืมโรงงานนี้ลงทุนเท่าไหร่
ตอนนี้ผมผมตีล็อตแรกรวมเครื่องจักรทั้งหมดจักรด้วยคือล็อตแรกเราลงสิบล้านก่อน
สิบล้านนะ
สิบล้านก่อนตัวอาคารอะไร
รีวิวโรงงานเดี๋ยวของนี่สิมีคนเบิ่งมาเนาะ
ทำไมรู้เล่าว่าผมเป็นคนสุรินทร์
สวัสดีจุกะนะครับวันนี้เรามาดูโรงงานผลิตเสื้อกีฬาเสื้อทุกอย่างอะครับ
ข้าวปลาไม่กิน ยี่กินเหล้าเป็น ไม่มีวันหยุด
วันนี้เนาะเดี๋ยวไอจะให้ทายวันนี้เมืองไปโรงงานไอนะนี่คือความภาคภูมิใจเล็กๆนะครับถึงเราจะเป็นหุ้นส่วนเล็กๆ <laughs> นี่หุ้นส่วนใหญ่ <laughs> มาเกาะเขาอะนะ มาเกาะเขา
ครับ
<laughs> นี่คือยุทธนะครับเพื่อนผมสมัยก่อนแล้วก็ได้มามีโอกาสได้คุยกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็อ่ะผมมาลงขันถึงมันจะเป็นแบบน้อยๆเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ยังได้มีธุรกิจที่เป็นของตัวเองนะครับเป็นธุรกิจทำเสื้อกีฬาทำแบรนด์กีฬาเป็นธุรกิจใหม่ของผมเองเดี๋ยวให้ยุทธพาทัวร์เยี่ยมชมโรงงานนะครับว่าสั่งเสื้อได้นะครับสั่งเสื้อผ่านผมได้นะผมจะแปะเบอร์แล้วก็นี่ใต้คอมเมนต์เลยอุดหนุนข่อยหน่อยนะครับ
ช่วยหน่อยช่วยกันหน่อย
แล้วเงินเงินนั้นแหละจะจะวนเวียนกลับมาช่วยเหลือสังคมเนาะผมก็มาเกาะเขา <laughs> เกาะยุทธไปไปพี่ยุทธไป
ฝากไป
ทำไมรู้เล่าว่าผมเป็นคนสุรินทร์ ข้าวปลาไม่กินยี่กินเหล้าเป็นอาหาร ไม่มีวันหยุด เมาทุกเทศกาลเมืองแห่งความสำราญเมืองสุรินทร์สุรา ทำไมรู้เล่า
ธุรกิจนี้เพิ่งเริ่มทำเมื่อประมาณเดือนตุลาเนาะแล้วก็มันยังไม่เสร็จต้องบอกก่อนว่ายังไม่เสร็จแต่ผมอยากให้ดูเฉยๆให้ดูความสำเร็จเล็กๆน้อยๆมันจะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้แต่ให้ดูการเริ่มต้นของผม
ทำไมรู้เล่าว่าผมเป็น
นี่
<laughs> เข้ามา
สุดยอดนะครับ ก็คือจริงๆผม ไม่ค่อยได้เข้ามาไม่ค่อยได้เข้ามาเดี๋ยวผมให้พี่ยุทธเป็นคนแนะนำดีกว่าเพราะว่าแกถือว่าเป็นเจ้าของแหละเป็นหุ้นส่วนใหญ่อะละ <laughs> ง่ายๆอ่า
ครับนั่นแหละก็นี่เริ่มเริ่มเริ่มแรกก็มาจากห้องนี้ก่อนนะ
มาจากห้องนี้เนาะ
ห้องนี้ก็คือคือห้องที่ปริ้นงานเพราะถ้าลูกค้า confirm แบบนะครับเราก็ก็จะส่งมาที่ห้องนี้เพื่อจะปริ้นก่อนอันนี้น้องกระเจ้าครับเป็นกราฟิกอยู่ทีมงาน
ครับ ครับ อืม พระเจ้า ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ครับนะครับเครื่องเค้รื่องเราจะใช้เครื่องของญี่ปุ่นในตัวมิมากิครับหมึกจะดีตอนนี้หมึกจะชัดก็เลยเลยตอนเนี้ยแผนเนี้ยคือลงลงเต็มนี่เลยแต่รอรอเครื่องจักรก่อนรอเครื่องจักรก่อนก็เลยว่าเราแต่ตอนเนี้ยก็คือสามารถผลิตได้วันละพันตัวแล้ว
โอ โอ้ โหนี่วันละพันตัว
ใช่ก็ตัวตัวตัวละห้าร้อยก็เริ่มเริ่มผลิตแล้ว
อืมอันนี้จับได้ไหมนี่ผม
เนี่ยก็รอ จับได้นี่เป็นกระดาษคือกระดาษเฉยครับ
เป็นกระดาษเนาะอ๋อ
เราปริ้นลงมาแล้วก็มีสีมันมีแม่สีกับสีสีแล้วก็ปริ้นออกมา ครับอันนี้จะเป็นออเดอร์แต่ละวันเราจะเพิ่มเพิ่มออเดอร์เดอร์จดไว้
สุดยอด คือใครจะสั่งเสื้อผมเด้อเสื้อคนกรุงเทพเหลานะครับสั่งได้เลยนะตอนนี้ผมอ่าสั่งผลิตแล้วที่ผ่านมาทำไมผมถึงไม่ทำเสื้อเนาะเพราะว่าผมรอรอวันที่โรงงานเนี่ยพร้อมผมจะได้ทำเสื้อคนกรุงเทพเหลาเนี่ยขายนะ <laughs> ไม่ได้แจกจ่ายเอาทุนคืนบ้างอ่าเดี๋ยวเราผมจะแนะนำอ่าแนะนำเกี่ยวกับโรงงาน
ก็ถ้าถ้าปริ้นเสร็จเนาะเราจะเอาโรเนี่ยมามามาที่ตรงนี้ครับอันนี้เครื่อง heat อันนี้ของของเรายังไม่มาเหมือนกันของของของนี่เขาส่งให้ใช้ก่อน
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้ของของร้านที่เอามาใช้ให้ใช้ก่อนคือของเราจะเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ยาวเลยอันนี้อันนี้ให้มาใช้ก่อนก็จะใส่ใส่โรนี้นะครับแล้วก็ใส่ผ้า
อ๋อ ของเรา ครับ ครับ อันนี้คือผ้า
ผ้าแล้วเราจะรีดเข้าไปเนี่ยหมึกนี่ที่เราปริ้นอ่ะออกมาจะเป็นนี้ผ้าดาวกระจายของเราดีมาก
ผ้าเนื้อเนื้อ ครับ ผ้าเนื้อนิ่มมาก ผ้าเนื้อเนื้อนิ่มมาก
เน้นเน้นดาวกระจายของเราเน้นดาวกระจาย
เน้นดาวกระจาย
ใช่
ผ้าระบายอากาศดีมาก
ใช่ระบายอากาศนี่คือคือแบบที่จะลูกค้า confirm เราก็จะผลิตตามนี้
อ่า นี่คือนะผมเป็นชุดกีฬาทั่วไปนะครับอุดอุดอุนเนเดอร์เจ้าอุดอุนไข่เนเดอร์ <laughs> เป็นธุรกิจแรกนะอ่าแต่ถึงจะเป็นส่วนหุ้นส่วนเล็กๆมาดู
ปกติเราเราจะมีเครื่องเลเซอร์นะคือตอนนี้สั่งแล้วสองหัวสามารถตัดได้สิบห้าวิต่อตัวยังไม่มา
อ่า ยังไม่มา โอ้สิบห้าวิต่อตัว
ใช่ครับสองหัวก็เลยเป็นการตัดแบบกรรไกรก่อน
โอ้ ครับ
ซึ่งทีมงานเย็บก็ตัดครับอันนี้พี่ก็จะตัดตัดแล้วจะส่งไปเย็บก่อน
อ๋อ
มีโต๊ะตัดเนี่ยคือระหว่างรอเลเซอร์แก้ไขก่อน
อ๋อนี่คือใช้งานงานมือก่อนเนาะ
ใช่งานมือก่อนเพราะว่าตัวออเดอร์เราเดือนเดือนนี้ก็เกือบหมื่นแล้วเนี่ย
อืม
ยังไม่เป็นทางการนะครับยังไม่เป็นทางการ
เกือบหมื่นตัวแล้ว
ใช่ครับ
ว้าว
เกือบหมื่นแล้ว เร่งก่อนก็ต้องเร่งก่อน
<laughs> ได้เกือบหมื่นตัวแล้วธรรมดาที่ไหน
พี่เขาพี่เขาจะตัดก่อน
อืม
ตัดเพื่อจะนี้ครับ
แต่ถ้าเลเซอร์มาพวกนี้ก็ตกงานเลย
ใช่ ใช่ตกงานตกงาน
<laughs>
ตกงานอย่างเดียว
สุดยอดแล้วก็มีหน้าร้านขายด้วยนะผมผมมีหน้าร้านขายอยู่ที่
หน้าวัดพรหมข้าง
หน้าวัดพรหม
ข้างก๋วยเตี๋ยวเป่าปากคอฟฟี่ดักแถวนั้นนะครับ
หน้าวัดพรหมข้างก๋วยเตี๋ยวเป่าปากนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ปักหมุดไว้ข้างล่างข้างล่างคลิปผมนะแล้วผมจะทำคลิปเรื่อยๆก็อัปเดตเรื่อยๆ
ครับ ทีมงานเย็บนี่เราจะใช้แรงงานในชุมชนตรงนี้เพราะว่าอีกธุรกิจหนึ่งก็คือโรงไฟฟ้าเนาะโรงไฟฟ้าเราก็ใช้แรงงานของผู้ชายส่งไปทำงานหาเงินครอบครัวเฉลี่ยแล้วก็ตกเดือนละ
ทีมงานเย็บ อ่า ครับ อ่า
สองหมื่น ขึ้นผู้ชายนะในในบริษัทอีกธุรกิจของผมที่ทำคือ
ผู้ชาย โอ้โห
วาย เอ็ม เอ
ธรรมดาที่ไหนสุดยอด
ตอนนี้ก็คือแม่บ้านหญิงแม่บ้านหนึ่งก็อยู่บ้านเราก็สร้างงานให้แม่บ้านด้วยตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มต้นแค่รายแรกก่อนรายแรกก็คือให้กลุ่มนี้คล่องก่อนแล้วเราจะเปิดอีก
ครับผม
สอง สาม รายสี่รายไปข้างหลังต่อเพิ่มเติมครับในงานเย็บ
จริงๆมีธุรกิจเป็นของส่วนตัวเป็นส่วนตัวอยู่แล้วก็คือธุรกิจโรงไฟฟ้า
ใช่ ใช่รับสร้างโรงไฟฟ้าติดตั้งโรงไฟฟ้า
รับสร้างโรงไฟฟ้านะครับแต่ธุรกิจนี้เนี่ยคือเป็นธุรกิจใหม่ผมก็มาขอเบียดนิดนึง
ครับ <laughs> ยินดียิน
ขอเบียดนิดนึงขอเบียดเกาะเกาะนักธุรกิจ
อ่า
เกาะเขาหน่อยนะนิดนึงเนาะไออันไหนที่เราไม่มีความรู้เราก็มาขอเบียด
อ่ามาดูดูดู ดูจักรครับดูจักรของจักรอุปกรณ์เราก็ใช้ของแจ็คอย่างดีจูกิแจ็ค
ใช่ดูดิเครื่องจักร
อย่างดีเลยเราลงใหม่หมดเลยอันนี้เครื่องเครื่องเจาะโปโลจะทำให้เสื้อโปโลมาสวย
เดี๋ยวผม สวยมาก ครับ
ปกติเราใช้คนเจาะมันเสียเวลาเนี่ยเจาะเลยเครื่องเจาะโปโลครับตัวนี้ก็แพงหกหกแสนกันตอนนี้หกแสน
โอ้แค่นี้หกแสน
<laughs> ได้รถคันหนึ่งครับ
อืม
<laughs> ใกล้เสร็จแล้วอันนี้ของลูกค้าค้าก็ใกล้เสร็จแล้วเบอร์เก้าเก้า
อันนี้คือเรารีด
อันนี้มอบเก้าเก้าลองใส่เลยอ่า
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวติดพุง
อ่า
สวยนะ
ครับสวย
สวย
ผ้าสวยเย็บ
เสื้อสวยคอยดูนะคอยดูเสื้อคนกรุงเทพโฉมใหม่นะเสื้อคนกรุงเทพโฉมใหม่จะผลิตจากโรงงานตัวเองนี่แหละใครที่อยากได้เสื้อผมนะครับรออีกไม่นานสั่งมาไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนครับสั่งมาเยอะๆเลยครับผมมีโรงงานผลิตแล้ว <laughs> ผลิตจากโรงงานนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูฝีมืองานของผมใครที่สั่งเสื้อผมไปนะครับ
นี่ จะเหมือนในแบบเหรอรูปแบบมันเหมือนกันเลย
อ๋อนี่คือเขาออกแบบมา
รูปแบบ ใช่เอาแบบมาก็เหมือนกันเลย
โอ
มันจะติ้ดติดทุกแผนกให้พนักงานดูแต่ละขั้นตอนขั้นตอนไปก็จะได้เหมือน
ที่นี่ออกแบบให้หมดถ้าสมมุติว่าเราออกแบบไม่เป็นนะครับสั่งมาเนี่ยเราออกแบบให้หมดเลยนะเราจะออกแบบให้หมดเลยชอบแบบไหนสีอะไรเลือกมาเลยแล้วเราจะทิ้งไลน์แอด add ไลน์เข้ามาสั่งของได้นะครับข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับรีวิวโรงงานเดี๋ยวของนี่สิมีคนเบิ่งมาเนาะ <laughs> อันนี้เครื่องอะไรครับนี่
เครื่องฟิวครับเครื่องฟิวจะเป็นอัดอัดผ้าฟิวให้ให้ให้ปกมันสวยครับกดเข้าไปนี่เพิ่งเพิ่งมาส่งวันนี้เลย
โอ้ เพิ่งได้มาอันนี้ยังไม่ได้ทำงาน
ใช่มาวันนี้เลย ยังยังเพิ่งมาส่งวันนี้เลย
ไม่ได้ทำงานโรงงานนี้ลงทุนเท่าไหร่
ตอนนี้ผมผมตีล็อตแรกรวมเครื่องจักรทั้งหมดจักรด้วยคือล็อตแรกเราลงสิบล้านก่อน
สิบล้านนะ
สิบล้านก่อนตัวอาคารอะไรก่อนลงไปก่อน
มันหายากนะการที่เราจะเริ่มต้นด้วยงบสิบล้านเยอะนะ
ครับทั้งอาคารทั้งอะไรอุปกรณ์อะไรต่างๆก็เพิ่มลายการผลิตตีไปประมาณสิบล้านก่อน
เยอะเยอะ และสิ่งสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือการใช้แรงงานจากชาวบ้านคนบ้านนอกเฮาในเขตชุมชนนะครับเขตนี้เลยให้มีงานทำนะครับคนละแวกนี้ก็ผ่านงานพวกนี้มาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับทางงานก็มีครับ
ผ่านงานเย็บปักผ่านมาแล้วนะครับสุดยอดก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่หน้าวัดพรหมนะครับใครสนใจเสื้อผมหรือว่าจะสั่งเสื้อไปสั่งที่นู่นได้เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่
สามารถสั่งที่นู่นได้เลยนะฮะหรือว่าทักเข้ามาเดี๋ยวผมจะเอาทิ้ง ไลน์ แอดไว้ข้างล่างแล้วก็ลิงก์สามารถสั่งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
หรือจะมานี้ก็ได้มาออกกำลังกายเดี๋ยวจะมีสนามฟุตบอลสนามกีฬารองรับนะ
อ่าอ่าอ่าแล้วทีนี้จุดนี้คือบ้านบ้านทมอ
ก็ขึ้น
ตำบล
ตำบลทมอ
ตำบลทมอนะครับอำเภอเมืองใช่ไหมหรืออำเภอปราสาท
อำเภอปราสาทปราสาทแต่ติดแต่ติดเมืองนะแต่ติดเมืองนะติดเมืองนะ
อ๋อตรงนี้ยังยังเขตอยู่ปราสาทอยู่บ่ เป็นเขตปราสาทแต่ติดเมืองนะผมผมรู้แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นเขตเมืองนะเนี่ย
ใช่ครับ เขตปราสาท คนปราสาทด้วยกัน
อ่าเป็นอำเภอปราสาทนะครับใครจะมาสั่งเสื้อนี่มาเลยบ้านทมอตำบลทมอครับมาง่ายเปิดจี
ครับ
พี เอส มาถึงเลยนะครับมาสั่งที่นี่ก็ได้มาสั่งที่นี่จะได้ง่าย
ใช่ครับ
จะได้ง่ายนะครับถามหาคนกรุงเทพได้เลยมาสั่งที่นี่ <laughs> มาอุดหนุนหน่อยครับ
อ่าด้านด้านด้านหลังเนี่ยจะเป็นโกดังช็อปเชื่อมของโรงไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นทีมงานประจำเนี่ย
ศิลปินศิลปินศิลปิน
<laughs> พอดีเลย
นี่ <laughs> ใช่ไหม
แต่งเพลงให้ผมตลอดตั้งแต่ Academy อะไรหมดเลยเพราะว่าผมผมทำ Academy ด้วยแต่ก่อนทำ Academy แต่งเพลงได้หมดเลย
โอ้ ครับครับ ด้านหลังเนี่ยจะทำเป็นสนามฟุตบอลสนามฟุตบอลสิบเอ็ดคนแล้วก็เจ็ดคนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เป็นแบบคล้ายๆ Academy ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็ให้ให้มีมีการแข่งขันเรื่อยๆมีการเตะเปิดสปอตไลท์เล่นกลางคืนได้อย่างงี้ให้คนมาตรงนี้ก็ว่าเตะบอลที่นี่มีชุดกีฬาให้เลยอย่างเงี้ยแบบนี้เลยพร้อมเลยแบบมาแต่รองเท้าอ่ะถุงเท้ามีให้เสื้อมีให้มาเตะได้เลยอย่างเงี้ยครับแบบนั้นเลย
มีการแข่งขันเรื่อยๆอืมยอด อืม แต่แต่ผมอยากให้รู้ประวัตินิดนึงนะคือประวัติกว่าจะมาจุดอยู่จุดนี้เนี่ยก็เป็นเด็กบ้านๆของเราเนาะเด็กน้อยบ้านนอกเขาเนี่ยแหละเป็นเป็นเด็กบ้านๆของเรามาก่อนนะครับเขาไม่ได้เริ่มต้นมาจากพ่อแม่มั่งมีอะไรไม่ใช่นะเริ่มต้นมาจากศูนย์นี่แหละ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แทบจะติดลบด้วยซ้ำนะคนคนบ้านนอกเราผมว่าติดลบด้วยซ้ำแหละ
ครับ ครับติดลบเลย
แต่ก้าวมาอยู่จุดนี้ได้นี่ผมต้องยอมรับเลยนะมาให้ผมจับมือหน่อย
ครับ <laughs> ไม่ได้เจอกันนาน
จับมือหน่อยนะครับสุดยอดนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ
พี่เป็นหนุ่มสุรินทร์
ยังไม่เสร็จร้านยังไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่านี่คือรูปแบบร้านนะ ทางร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงข้ามวัดพรหมจังหวัดสุรินทร์อยู่ตัวเมืองเนาะก็จะมี มาสั่ง มาสั่งที่นี่ได้เลยนะครับสั่งเสื้อที่นี่ได้เลย เราจะออกแบบที่นี่หมดเลยเนาะ จะออกแบบที่นี่หมดเลยนะครับ
ประกาศหวานข้าวสารหอม
นี่คือ
อยากจะชวนนวลน้องมาเที่ยวท่องที่บ้านฉัน
หน้าร้าน
ถึงไอ้หนุ่มสุรินทร์ตัวดำใจไม่ดำ ชอบ